อยู่คนเดียวมานานกับความเหงาใจ วันเวลาผ่านไปก็นานแสนนาน ก็ในหัวใจ ฉันเองก็ยังต้องการใครสักคน ที่คอยดูแลและห่วงใย จนวันหนึ่งที่เธอได้ผ่านเข้ามา ความอ่อนล้าที่มีก็จางหายไป คงเป็นเธอที่ทำให้ฉันเป็นคนใหม่เธอคือหัวใจ ของฉันตั้งแต่นี้ เธอคือคนที่ฉันตามหา มาแสนนานและเป็นคนที่ฉันใฝ่ฝันในหัวใจ แม้ชีวิตของฉันตอนนี้จะเป็นเช่นไรแต่อยากให้รับรู้เอาไว้ อยากบอกว่ารักรักเธอเหลือเกินแม้วันคืนล่วงเลยพ้นเป็นปี แต่คืนนี้ จะบอกเธอนะคนนี้อยากให้เธอ เชื่อฉันคนนี้ ฉันรักเธอ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อสำคัญห่อบรรทัดครับ ชื่อเล่นชื่ออ้อมครับ ตอนนี้เอ่อทำงานอยู่ที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ครับ เป็นอาจารย์สอนสาขาวิชาคณิตศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ครับ
ค่ะ ชื่อธัญพันธ์พลตื้อนะคะ ชื่อเล่นโต๊ะ ตอนนี้เป็นอาจารย์สอนวิชาเคมีอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ค่ะ
รู้จักกันครั้งแรกเป็นการรู้จักทางเดียวอะครับ เพราะว่าผมอยู่ในห้องประชุม แล้วก็มีการแนะนำ มีการแนะนำครูโต๊ะครับ แล้วก็ผมก็เห็นภาพ <laughs> ว่า อาจารย์ผู้หญิงคนนี้น่ารักดีครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้มาเจอกันที่ห้องสำนักงานคณะวิทยาศาสตร์ครับ ก็ได้คุยกันครั้งแรกที่นั่นครับ
รู้จักกันที่คณะนะคะ คือตอนแรกเห็นพี่อ้อมครั้งแรกคือเห็นเขายืนโทรศัพท์อยู่ที่คณะค่ะ อืม แล้วหลังจากนั้น ไม่นานพี่ก็มีก็มีคนบอกว่ามีคนแอบชอบนะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เขาก็โทรมาชวนไปกินข้าวค่ะ
ถ้าความประทับใจนะครับ นอกจากเรื่องหน้าตาที่ประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นในรูปแล้วก็ ก็ได้คุยกัน แล้วก็ พอได้คุยกันเยอะขึ้นเนี่ยจะรู้สึกว่า เขา เป็นผู้หญิงที่มีความจริงใจสูงมากครับ
ประทับใจอะไรในตัวของเจ้าบ่าวใช่ไหมคะ คือเจ้าบ่าวเป็นคนสุภาพค่ะ แล้วก็จริงใจมาก อืม แล้วก็เป็นคนที่ดูแลตัวดีมากค่ะ
สำหรับข้อบกพร่องหลักๆของผมเลยนะครับ คือเป็นคนที่ปากไม่ค่อยดี ก็เลย <laughs> คิดว่าถ้าหลังแต่งงานไปก็จะพยายามปรับปรุงในส่วนนี้ครับ
พูดถึงข้อเสียของตัวเองเลยใช่ไหมคะ ข้อเสียที่โดดเด่นมากคือเป็นคนเอาแต่ใจมากค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไม่มีความเป็นแม่บ้านอยู่ในตัวเองนะคะ ถ้าแต่งงานไปก็จะพยายาม ทำกับข้าว ทำอะไรก็ตามที่แม่บ้านที่ดีเขาจะทำกันค่ะ
ก็ หลังจากนี้ต่อไป ก็จะรักแล้วก็ดูแลน้องโต๊ะตลอดไปครับ อันนี้เป็นคำสัญญาครับ
หลังจากแต่งงานไปแล้วนะคะ ก็จะ รักและก็ดูแลพี่อ้อมให้ดีที่สุดค่ะ หมดแล้วค่ะ
ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีบางคนข้างกายเมื่อได้มีเธออยู่ข้างๆกัน ฉันมอบชีวิต ต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย ฉัน ไม่เคยรักไม่เคยรู้ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีบางคนข้างกาย เมื่อได้มีเธออยู่ข้างข้างกันฉันมอบชีวิต ต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย Oh.